ไปก็ ในความรู้สึกผมก็คือคน
ได้เคลียร์
ได้เคลียร์เอาแค่ตัวเองก่อนตัวเองได้พูดในสิ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริงได้พูดไอ้สิ่งที่ พี่ๆทุกคน พี่ๆน้องๆเราทุกคนยังไม่ได้ยินแล้วก็ได้พูดไปแล้วเนี่ยผมว่านอกจากผมเคลียร์แล้วเนี่ยพี่ๆน้องๆเราก็เคลียร์แล้วก็ feedback ที่ได้กลับจากพี่ๆน้องๆนักข่าวเราก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ ประชาชนทั่วไปที่ไปเจอแฟนหนังแฟนละครก็ดีขึ้นหมดครับทุกอย่างดี
แฟนๆเขาว่ายังไงบ้าง
สำหรับตัว
หรือแต่
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแบ่งคนเป็น น่าจะสามจำพวกนะครับ มีพวกเราจะมีอยู่3กลุ่มนะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เป็นแฟนคลับผมอยู่แล้วซึ่งเขาติดตามเรามานานแล้วก็รู้ว่าผมเป็นคนยังไงก็ คือโดยข่าวที่ออกไปเนี่ย เขารู้ว่ามันมีเหตุมีผลแต่เขารอแค่ผมมาพูดแค่นั้นเองนะส่วนอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มจะเป็นกลุ่มนักเลงคีย์บอร์ดนะนักเลงคีย์บอร์ดเขาก็จะเป็นถามว่าเขาผิดไหมเขาไม่ผิดอะไรหรอกครับเพราะเขาไม่รู้จักเรา พอเขาไม่รู้จักเราเนี่ยพอมันมีกระแสข่าวออกไปอะไรออกไปปั๊บเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะว่า สื่อสามารถที่กำหนดชีวิตคนได้แล้วก็ แฟนทั่วประเทศทั่วๆไปเนี่ยเขาไม่ได้มาสัมผัสคนแบบใกล้ชิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีส่วนที่จะอยากจะรู้จักใครเขาก็จะดูจากข่าวอะไรเงี้ยแล้วประกอบกับตัวพี่เป็นคนที่อย่างที่น้องๆรู้กันก็คือที่ทำงานอย่างเดียวแล้วพี่ไม่ค่อยได้เป็นข่าวเขาก็จะไม่ค่อยรู้จักตัวตนกันนะครับส่วนอีกกลุ่มนึงก็คือ จะเป็นกลุ่มที่ เขาเรียกว่าเสพข่าวแล้วก็ใช้ข้อเท็จจริง ในการที่จะมาหักล้างนะครับกลุ่มแรกคืออ่านข่าวแล้วรอฟังผมพูดเพราะเชื่อเราอยู่แล้ว อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งคือเอาข้อเท็จจริงมา balance กันนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ พออ่านข่าวเชื่อเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สุดท้ายแล้วพอได้แถลงข่าวหลังจากนั้นออกไปแล้วเนี่ยกระแสกลับมาถ้านับในภาพรวมแล้วผมถือว่าดีนะครับ ในส่วนของตัวผมเองในเรื่องของ ความชัดเจนหลังจากที่เราเข้าไปทำหน้าที่ของเราแล้วไปรับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วนะครับเราข้อกล่าวหาที่เขากล่าวหาเรามาเรียบร้อยมาพิจารณาดูแล้วเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เราหนักใจอะไรเราก็ทำข้อชี้แจงไปเรียบร้อยตามกำหนดเวลาที่เขาให้ไว้ก็คือตั้งแต่15 พฤศจิกายนนะครับ15 พฤศจิกาที่ผ่านมาก็นำไปส่งให้ทาง DSI ของเขาเรียบร้อยแล้วในส่วนของผมก็ได้ทำหน้าที่ของผมไป สมบูรณ์แล้วนะครับ
ตอนนี้นาที
มัน
ไหมคะ
คือจริงๆเอาตรงๆนะเราไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้เลยเพราะชีวิตที่ผ่านมาทั้งชีวิตก็คือ อย่างที่รู้ๆกันนะผมไม่เคยมีความข้องเกี่ยวหรือว่าไปเกี่ยวข้องหรือว่ามีประสบการณ์เรื่องคดีความอะไรทั้งสิ้นเลยปฏิบัติตัวก็คือเป็นนักแสดงที่ทำมาหากินไปแล้วก็ส่วนใหญ่ผมจะหนักไปทางการทำงานด้านจิตอาสาเราจะหนักไปทางในการทำเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่มันเป็นประโยชน์ กับบ้านเมืองเรากับสังคมเราเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาเจอคดีอย่างเงี้ยในประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องแปลกใหม่ในชีวิตเพราะฉะนั้นเมื่อในขั้นตอนของเราเนี่ยเราได้ทำในสิ่งที่มันเป็นหน้าที่ของเราได้ครบถ้วนสมบูรณ์ไปแล้วเนี่ยทีนี้มันต้องอยู่ทางพี่ๆทางDSIเขาแล้วฮะว่าผมไม่รู้ว่า ขั้นตอนการทำงานของเขาเขาต้องใช้เวลาเท่าไหร่หลังจากที่รับคำชี้แจงของเราแล้วเขาต้องไปดำเนินการยังไงต่ออะไรเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำไปแล้วเนี่ยผมได้ทำหน้าที่ของผมไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
มันต้องอยู่ที่พี่ๆเขาละครับว่าหลังจากที่ผมชี้แจงไปเรียบร้อยแล้วพี่เขาไปดำเนินการยังไงต่อแล้วก็ ต้องใช้เวลาแค่ไหนแล้วหลังจากนั้นเขา จะต้องบอกผมหรือผมจะต้องไปถามเขาหรืออะไรผมยังไม่ทราบเลยฝากพี่ๆน้องๆสื่อไปถามเขาหน่อยแล้วกันนะ
แต่เบื้องต้นก็คือยังไม่ได้อย่างพี่ป่าอาจจะไม่เคยมีเรื่องเกี่ยวกับตรงนี้เลยมีความกังวลไหมคะ
ถ้าในส่วนของ ข้อเท็จจริง ความถูกต้องความยุติธรรม ที่มันจะเกิดขึ้นผมไม่กังวลเลย เพราะว่า เราได้ทำหน้าที่ ที่มันถูกต้อง เรารู้ฮะเรารู้คำว่าเรารู้ในที่นี้เนี่ยไม่ใช่รู้แค่คำพูดว่ารู้เรารู้โดยที่เรามีหลักฐานเรามีข้อเท็จจริงว่าเราไม่เกี่ยวข้องยังไงเราชี้แจงได้อย่างที่มันเรามีความรู้สึกว่า เขาสงสัยอะไรอ่ะแล้วเราตอบได้ทุกข้อเหมือนอย่างที่พี่ๆน้องๆเราที่เราเจอกันครั้งที่แล้วสงสัยอะไรแล้วถามมาเราตอบได้ทุกข้อแล้วเราชี้แจงได้ทั้งหมดแค่นั้นเองที่เราใช้ชีวิตปกติผมคิดว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราได้พูดด้วยข้อเท็จจริงได้เอาข้อเท็จจริงมาพูด ความจริงอ่ะพูดกี่ครั้งมันก็เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องเตรียมตัวไม่ต้องอะไรเพราะฉะนั้นผมไม่กังวลครับ
ครับ พี่บ่าวครับอย่างณตอนเนี้ยครับเรามีแบบว่าคิดว่าจะ
ส่ง
ไปฟ้องใครบ้างหรือยังแบบว่าเกมคีย์บอร์ดที่มาเม้นหรืออะไรเงี้ยอย่างที่ตอนนั้นเคยประกาศไว้ว่าแบบใครมาเม้นไอเนี้ย
จะฟ้องกลับเลยไหม
มีบ้างหรือยัง
จริงๆแล้วถ้าใครไม่ได้ทำอะไรจนเกินไปอย่างที่ผมบอกนะคนเรามันมีสามประเภทนะ ประเภทหนึ่งก็คือเขาอ่านแล้วเขาใช้ข้อเท็จจริงประกอบ อีกข้อหนึ่งก็คือ คนที่ อ่านแล้ว ไม่เชื่อ เขาเชื่อเรา อีกคนหนึ่งประเภทที่ ผิดถูกก็ไม่รู้กูซัดกูสนุกอย่างเดียวสนุกอย่างเดียวก็ต้องดูว่า
อ่า
ผมเป็นคนที่โดยปกติแล้วเนี่ย เป็นคนไม่ค่อยชอบพูด ไม่ค่อยชอบเถียง
ทำเลย
ไม่ค่อยชอบปะทะเพราะฉะนั้นอะไรที่เขาทำไปแล้วเนี่ยถ้าเราเงียบเราหยุด แล้วเราก็ ถ้าใครสงสัยเราก็เอาข้อสงสัยนั้นไปตอบ เอาหลักฐานไปตอบ บางคนเขาก็หยุดไปแล้วฮะแต่สำหรับใครที่ไม่หยุดหรือว่าที่ทำอะไรที่มันเสียหายเกินไปหรืออะไรเงี้ยเราก็ค่อยไปว่ากันอีกทีแต่ณเวลานี้ผมยังไม่ได้ดำเนินการอะไร
แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์
มีแคปไว้บ้างไหมคะ
อะไรนะครับ
มีแคปไว้บ้างไหมคะ
เพียบอะ <laughs> เพียบเลยผมอ่านดูแล้วก็แต่ว่าบางคนผมแคปไปแล้วผมอ่านแล้วเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่า ผมเห็นใจเขานะแล้วก็รู้สึกสงสารว่า เขาต้องหมดเวลาไปเท่าไหร่กับการมาตามอ่านเรื่องราวแล้วก็ไปนั่งเม้นไปนั่งทำอะไรที่เขาไม่ได้รู้ข้อเท็จจริง
บอกให้เขาเตรียมเงินไว้ยังไงไหมคะ
มีอันไหนที่แบบ มันทนไม่ได้จริง
บอกให้เขาเตรียมเงินไว้ยังไงไหม
ไม่หรอกครับ
เตือนอีกสักรอบนึง
ไม่เป็นไรตอนนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะมันไม่ค่อยมีอะไรแล้วเราก็คือจริงๆแล้ว ผมคิดว่า สุดท้ายแล้วความจริงมันก็คือความจริงแล้วก็ เป็นคนไม่ผูกใจเจ็บใครอ่ะเป็นคนมีความรู้สึกว่า เวลาโดนอะไรมากๆเข้าเรื่อยๆปั๊บเนี่ยถ้าเรานิ่งเราแข็งแรงพอเราเข้มแข็งพอถ้าเนื้อแท้เราดีพอมันไม่น่าจะมีอะไรทำอะไรเราได้
พี่แบบแสดงว่าคิดเหมือนกันว่ามันก็กระทบงานแล้วก็ชื่อเสียงของเราเนาะอย่างหนังใหม่อย่างอะไรอย่างเงี้ย
มี ฮะมันมีกระทบอยู่แล้วมันมีกระทบอยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ยพอความจริงมันปรากฏหรือ
ก็คิดเออ ค่ะ
เลือกพูดเฉพาะในสิ่งที่ควรพูด
อืม
แล้วก็พูดในเวลาที่มันเหมาะสม
ค่ะ
อย่างที่พี่ๆน้องๆ ได้เจอกันแล้วเราก็ได้คุยกันพี่ๆน้องๆสื่อได้เจอกันแล้วเราได้คุยกันผมคิดว่าเวลาเหล่านั้นเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ผมก็พูดในสิ่งที่ จริงๆแล้วคนที่ตั้งคำถามว่าอยากรู้ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอะไรเพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับสังคมด้วยมันเป็นประโยชน์ต่อตัวผมด้วยแล้วก็ได้เตือนสติกับคนที่ไม่ได้รู้จริงด้วยนะมันก็คือคำถามจากพี่ๆน้องๆสื่อเราทุกคนซึ่งพี่ๆน้องๆสื่อได้ทำหน้าที่ตรงนั้นกันไปแล้วแล้วผมก็ได้ตอบไปแล้วเราได้ทำหน้าที่ของพวกเรากันแล้วนะเพราะฉะนั้นพอมันมาถึงทุกวันนี้
ค่ะ
ผมว่าไอ้ความเสียหายที่เกิดขึ้นอ่ะผมถือคติว่า เรายืนอยู่เฉยๆอ่ะแล้วถ้ามีใครเอาน้ำมาสาดเราเราเปียกไปแล้วไงเราเปียกไปแล้วเราแค่รอให้มันแห้ง
ค่ะ
เรารอให้มันแห้งแล้วก็ผมเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วพอเรามันแห้งเสร็จปั๊บคนที่สาดเราเขาอาจจะละอายใจเขาอาจจะไม่พูดก็ได้ไม่มีใครหรอกครับที่ต้องการพูดเรื่องความผิดพลาดของตัวเองเขาอาจจะยอมรับผิดด้วยการเฉยแล้วก็ไม่พูดมันซ้ำไม่ทำผิดซ้ำแค่นั้นเองผมก็พอใจละในส่วนของตัวเองเนี่ยไม่ได้คิดว่า มันคือความคิดความแค้นที่จะต้องเอาคืนไม่มีในหัวครับ
ที่แบบ 15 พฤศจิกายนคือล่าสุดใช่ไหม
ๆอย่างของเพจที่เขาเสนอ
15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
คือล่าสุดที่เข้าไป
ผม ทำข้อชี้แจงทั้งหมดแล้วก็ไปยื่นเรียบร้อย
อ๋อ
อย่างที่ผมลงในเฟซผมฮะผมเข้าไปยื่นให้เขาเรียบร้อยแล้วเขาก็รับยื่นอะไรเรียบร้อยจริงๆแล้วช่วงเวลาที่ลงข่าวกันว่าผมเข้าไปสอบเครียด3 ชั่วโมงจริงๆในวันที่เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาเนี่ย การคุยเรื่องข้อกล่าวหากับพิมพ์ลายนิ้วมือประสบการณ์ใหม่อ่ะพิมพ์ลายนิ้วมือเป็นผู้ต้องหา
อาๆ
มันใช้เวลาตรงนั้นจริงๆแล้วผมว่ารวมๆแล้วไม่เกิน15 นาทีหรอกครับนอกนั้นก็คุยกันสัพเพเหระทั่วไปไม่ได้มีอะไรผมไม่ได้เครียดอะไร
ที่แบบเปิดเผยเออ
ผมยังไม่ได้ทราบตามขั้นตอนที่ผมทราบจากที่ปรึกษาทางกฎหมายผมนะก็คือเมื่อเขาตั้งข้อกล่าวหาเรา เราก็ไปชี้แจงข้อกล่าวหานั้นย้อนกลับไปที่ DSI ที่เขาตั้งข้อกล่าวหาเรา
ครับ
แล้วทาง DSI เขาจะรวบรวมทั้งสำนวนอะไรตรงนั้นเองอ่ะถ้าเขาเห็นว่าเขาอ่านดูแล้วเขาคิดว่าข้อกล่าวหาที่ตั้งเราเนี่ยเขาจะส่งไปที่อัยการส่วนอัยการ เขาอ่านดูแล้วทั้งการตั้งข้อกล่าวหาในเหตุผลที่ตั้งข้อกล่าวหากับเหตุผลที่เราให้คำชี้แจงไปแล้วเนี่ยเขาก็ไป balance ก็เป็นหน้าที่ของเขาฮะว่าเขาจะเห็นควรฟ้องหรือไม่ฟ้องนะซึ่งขั้นตอนในเวลาตรงนี้ว่าต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่แล้วเขาตอนนี้เขาดำเนินการไปถึงไหนอะไรเนี่ยผมไม่ทราบเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้เลย
ครับ อ่า
เนี่ยอย่างบางเพจอะค่ะที่เขานำเสนอข้อเท็จจริงต่างๆเป็นแบบข้อๆอย่างเงี้ยเขาจะ
เอ่ยชื่อเพจไปเลย
นั่นแหละเขา
รวบรวมโดนฟ้อง
สรุปว่าพี่อะแบบยัง ให้พูดความจริงไม่หมด
ค่ะ
คือจริงๆผมพูดความจริงหมดละ ส่วนเขาเนี่ย เขาจะพูดยังไงมันก็เป็นสิ่งมันเป็นเรื่องของเขานะเพียงแต่ว่า คนเราอ่ะ อย่างผมพูดความจริงไปทั้งหมดแล้วผมยืนยันว่าผมพูดความจริงแล้วผมใช้หลักฐานที่เป็น คำชี้แจงข้อเท็จจริงที่พูดไปนะครับส่วนใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่ผมยืนยันว่าเขามีสิทธิ์จะพูดฮะ เขามีสิทธิ์จะพูดส่วนคำพูดของเขาเขามีหลักฐานที่เป็นข้อเท็จจริงที่มานำเสนอหรือเปล่าอันนั้นเป็นเรื่องที่เราจะต้องไปตรวจสอบจากเขาว่าเขามีอย่างที่ผมมีไหมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คืออย่างที่ผมเนี่ยผมเป็นคนที่บอกว่าเวลาผมพูดอะไรผมเป็นพูดตามข้อเท็จจริงแล้วผมมีหลักฐานของผมแล้วก็ผมพร้อมจะชี้แจงด้วยหลักฐานนั้นพร้อมจะรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองพูด ต้องถามกลับไปที่เขาว่า เขาอย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ซึ่งตอนนี้ผมเห็นเงียบๆไปแล้วนะเขาอาจจะมีเรื่องอื่นกันหรือเปล่าไม่รู้เขาอาจจะมี ภารกิจอื่นหรือเปล่าที่เขาอาจจะมีภารกิจท่วมหัวเขาในการที่จะไปกล่าวหาคนนู้นกล่าวหาคนนี้ไปทำไปตามเรื่องตามราวเขาแต่ไม่ใช่เฉพาะผมหรอกครับผมเชื่อว่าการที่เขาไปทำ ไม่ใช่เฉพาะเขา ไม่ใช่เฉพาะกับผม หรือไม่ใช่เฉพาะตัวเขานะก็ใครก็ได้ที่จะกล่าวหาใครมีสิทธิ์หมดฮะคุณมีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญไทยคุณมีสิทธิ์กล่าวหาหมดแต่ อย่าลืมว่าคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำ และต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณได้กล่าว คุณพูดอะไรก็แล้วแต่มันเป็น มันก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ออกไปจากตัวคุณซึ่งถ้ามันมีผลกระทบต่อชีวิตของคนอื่นเขานั่นก็คือคุณต้องรับผิดชอบ
ได้เข้าไปเยี่ยมคุณจิมมี่บ้าง
ผมไปเยี่ยมทุกวันทุกวันที่มีโอกาสไปเยี่ยมอันเนี้ยประชุมเอเปกหยุด5 วัน เครียดเลยเหมือนกัน
เขากำลังใจดี
<laughs> เพราะว่า ผมเข้าใจว่า น้องบอกผมว่า อย่าคิดอะไรมากคิดว่าเข้าไปปฏิบัติธรรม แค่นั้นเองเพราะว่าผมว่าจริงๆผมนะสภาพจิตใจผมว่าผมน่าจะหนักกว่าเขาตอนแรกๆเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย คือเขารู้ตั้งแต่วันที่เขาเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ว่าเขาเกี่ยวข้องในแบบไหนซึ่งมันเป็นการเกี่ยวข้องที่เขาต้องยอมรับมันให้ได้เพราะว่า เขาก็พูดนะว่าเขาไม่มีใครเลือกให้เขา กับชีวิตสมรสในครั้งนั้นเขาเป็นคนเลือกเองเพราะฉะนั้น เมื่อมันมีผลกระทบมาจากการ ที่มีปัญหาข้อเดียวคือการเลือกคู่สมรส มันคือข้อผิดพลาดของเขาเขาก็ต้องรับผิดชอบตรงนั้นแค่นั้นเองส่วนในส่วนของเรื่องคดีความเขาก็ไม่ได้หนักใจอะไรเลยเพราะว่า เขาก็พร้อมที่จะชี้แจงเขามีหลักฐานเขาบอกเขาพร้อมทุกอย่างว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องยังไงส่วนที่มันเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยมันเกี่ยวข้องเพราะว่าเขาเป็นภรรยาอดีตภรรยาแค่นั้นเองผมว่าอันนั้นผมจะตอบแทนเขาไม่ได้เพราะว่าหลักฐานอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรก คำว่าไม่รู้จักธุรกิจนี้คือไม่รู้จักจริงๆแล้วไม่เกี่ยวข้องคือผมไม่เกี่ยวข้องจริงๆขั้นตอนความเป็นมาเป็นไปในเรื่องของ ทรัพย์สินของเขากับคู่สมรสเก่าเขาเป็นยังไงผมไม่รู้จริงๆอันนี้ต้องแล้วแต่เขาที่จะไปชี้แจงนะครับซึ่งเขาก็มั่นใจว่าเขาชี้แจงได้ซึ่งเราก็มีหน้าที่ให้กำลังใจเขาเพราะว่าในส่วนของผมนั่นก็คือผม เหมือนคนเข้ามา รับช่วงชีวิตกันต่อมาดูแลกันต่อหลังจากที่ เขาได้จบเรื่องราวกับชีวิตเก่าของเขาแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของชีวิตเก่าเขาต้องเป็นคนเคลียร์ของเขาส่วนในชีวิตใหม่ของเขาเนี่ยที่เกิดขึ้นมากับผมเนี่ย ถ้าผมเข้าไปเกี่ยวข้อง หรือมันมีอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับผมแล้วผมไปผิดตรงไหนเนี่ยผมพร้อมชี้แจงหมดเลยถ้าจะเอามากล่าวหาผมนี่ผมพร้อมชี้แจงหมดเลยแล้วก็ในตัวของเขาเนี่ยหลังจากที่เขามาใช้ชีวิตกับผมเนี่ยเขามีอะไรที่เข้ามาเกื้อกูลทำให้ชีวิตผมดีขึ้นหรือมาทำอะไรเอามาได้เลยผมพร้อมชี้แจงหมดได้เลยได้ทุกอย่างเลยเพราะว่าผมก็มั่นใจในตัวเองเหมือนกันว่าการใช้ชีวิตของผมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการใช้ชีวิต ผมว่าเป็นแค่ปุถุชนธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตทำมาหากินแบบปกติสุขไม่เบียดเบียนใครไม่คดโกงใครเพราะฉะนั้นใครจะมาใช้ชีวิตกับผมก็ต้องมีข้อเขาเรียกว่า มีกฎกติกาข้อนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเขา ก็ไม่ได้หนักใจอะไรเขาในส่วนของเราเราก็แค่ให้กำลังใจเขาแค่นั้นเอง
คือเขายังตอบไม่ได้ใช่ไหมคะว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่กว่าคดีถึงจะสิ้นสุดค่ะ
อย่างก่อน
ระบบผมว่าพวกเราน่าจะรู้ดีกับผมอีกในเรื่องของเงื่อนไขเรื่องกติกาเรื่องอะไรอะระยะเวลาวิธีการทำงานของหน่วยงานรัฐบ้านเราว่าเขามีขั้นตอนกันยังไงอันนั้นเราไม่ก้าวล่วงผมไม่รู้นะว่าเขามีขั้นตอนว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่อะไรยังไงเนื่องจากอย่างที่บอกว่าผมไม่มีประสบการณ์เลย ไม่มีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้น มันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแค่ตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยก็ยังงงไม่เลิกเลย
พี่บอกข้อไหนที่ชี้แจงมาเป็นพิเศษไหมคะที่บอกทำเป็น
ก็
paper อะ
ของพี่ใช่ไหม
แบบเปิดเผยได้ไหมข้อไหนที่อยากจะชี้แจงเป็นพิเศษ
ของพี่ เปิดเผยได้หมดทุกข้อเลย
ค่ะพี่แบบยกหน่อยยกหน่อย
ของเขา เนี่ยข้อเดียวเลย
คือ
ที่เขากล่าวหาพี่ก็คือ ในส่วนของการฉ้อโกงหรือความเกี่ยวข้องกับธุรกิจ Forex 3D กับกิจการกับการทำธุรกรรมเรื่องนี้พี่ไม่เกี่ยวข้องเขาบอกพี่ไม่เกี่ยว พี่มีการแบบว่า เทรดเขาเรียกเทรดใช่ไหมเทรดอะไรไหมไม่เกี่ยวมีบัญชีเข้าไปเกี่ยวชื่ออะไรเกี่ยวข้องไปชักชวนคนเล่นไหมไม่เกี่ยวมีเงินทองอะไรเกี่ยวกับธุรกิจในธุรกิจ Forex 3D นี้ไหลเข้ามาที่บัญชีพี่ไหมไม่เกี่ยว มีเงินพี่เข้าไปที่เกี่ยวกับคนที่เล่นในธุรกิจเทรด Forex 3D ไหมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวใดๆทั้งสิ้นเลยแล้วผมถามว่าแล้วผมไปเกี่ยวกับคดีฟอกเงินได้ยังไงแค่นั้นเขาบอกว่าข้อเดียวเท่านั้นก็คือ ความสัมพันธ์ของผม
อา
ที่มีกับน้องกีนะครับ
โอเค
แล้วผมไปขับรถคันที่เขาเชื่อว่าได้มาจากการกระทำความผิดของอภิรักษ์ซึ่งเอามาให้กีครอบครอง
อา อา อืม
แล้วในระหว่างที่กีครอบครองรถคันนี้อยู่ผมไปขับรถคันนี้ให้เขา
อา
ไปเคลื่อนย้ายจากจุดจุดหนึ่งไปอีกจุดจุดหนึ่ง
ไปอีก อา
แค่นั้นเอง
อืม
อย่างอื่นผมไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเลยผมแค่
รถก็ไม่เกี่ยว
รถก็ไม่เกี่ยวรถก็มันอยู่มันเฉยๆรถไม่ได้ถูกขายทรัพย์มันอยู่นิ่งๆไม่ได้ถูกขายหรือถูกแปลสภาพหรือถูก
อา
มาเอื้อประโยชน์อะไรกับผมอะให้ผมได้ผลประโยชน์มาไม่มีเลยเขาก็บอกไม่มีเลยเพราะฉะนั้นผมก็แค่ชี้แจงว่าทำไมผมถึงขับรถคันนั้นในวันนั้นแค่นั้นเองซึ่ง
อา อ๋อ
ผมทำให้เขาไปแล้วแค่นั้นเอง
โอเค อ๋อ
ครับ
พี่ปราบครับ
อืม
เพราะว่าการชี้แจงของผมที่บอกว่าผมขับรถคันนั้นยังไงยังไงยังไงผมยังไม่ได้ชี้แจงเป็น
อาๆ
paper ไปให้เขาผมก็เลยชี้แจงเป็น
อ๋อ
paper ไปให้เขาแค่นั้นเอง
เป็นกระดาษไปโอเคโอเค
ครับพี่ปราบครับจากเรื่องราวทุกอย่างที่ผ่านมาณตอนนี้พี่เครียดไหมมีภาวะเครียดหรือแบบว่าสบายใจเลยในตอนนี้เลย
ผมว่า
ทุกอย่างที่มันผ่านเข้ามาเนี่ย
ผมสบายใจตั้งแต่ที่เจอพี่ๆน้องๆเราตอนนั้นแล้วนะก็คือผมคุย ผมแคร์ถามว่าผมแคร์ใครอ่ะ ผมแคร์พี่ๆน้องๆสื่อนะไม่ใช่ไม่แคร์เพราะว่า ผมไม่มีอาชีพอื่นอ่ะ ผมมีอาชีพแค่อาชีพแสดงอ่ะแล้วถ้าคนในวงการบันเทิงด้วยกันไม่เข้าใจเราหรือว่าก้ำกึ่งเอ๊ะมันยังไงวะ
อืม
ที่เห็นมา 20-30 ปีก็ไม่เห็นมีอะไรเกี่ยวข้องแต่ผมเชื่อแล้วก็เข้าใจไม่ใช่เฉพาะสื่อหรอกพี่น้องหลายๆคน มันเป็นเรื่องแม้แต่เจ้าหน้าที่เอง ที่เขาตั้งข้อกล่าวหาผมว่าผมก็เข้าใจนะว่า มันเกิดมาจาก มันจะเป็นไปได้เหรอความคิดคนเป็นไปได้หรือเปล่านะกับคนที่ ปัจจุบันนี้ เป็นสามีของกีอ่ะ
อืม
แล้วกีเนี่ยเขาเป็นอดีตภรรยาของคนที่ทำธุรกิจที่เป็นตัวต้นเหตุอ่ะ เป็นผู้ต้องหาหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
แล้ว มันมีสิทธิ์จะสงสัยเราไหมมีสิทธิ์ผมว่ามีสิทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีสิทธิ์สงสัยแต่ถ้าถามกันแบบดีๆตรงๆไม่ใช่ซัดกันแบบ
อืม ไป
เล่นกันหนักเลยอ่ะ ซึ่ง ผมไม่มีเวลาแล้วก็ไม่ใช่คือผมไม่พร้อมจะไป ไม่ประพฤติตัวด้วยที่จะไปทะเลาะกับทุกคำตอบ
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เลยรอบอกว่ารอให้มันจังหวะที่มันเหมาะสมแล้วก็ให้พูดทีเดียวซึ่งหลังจากพูดไปแล้วผมสบายใจผมถือว่าผมได้คลายข้อสงสัยกับพี่ๆน้องๆผมแล้ว
โอเค
แล้วก็ในส่วนของทางกฎหมายเขาข้องใจผมเรื่อง
ว่าไป
การขับรถนั้นผมก็ไขข้อข้องใจให้เขาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องฝากพี่ๆน้องๆเราแหละว่า
โอเค
ถามพี่ๆเขาพี่ๆเขาคงดำเนินการอยู่แล้วแต่ว่า
อืมก็รอ
ถามผมไม่มีคำตอบไงว่าเขาใช้เวลาแค่ไหนอะไรยังไงแต่ในระหว่างนี้ถามว่าถ้ามันชัดเจนเร็วๆเท่าไหร่ก็ยิ่งดีฮะ
จะได้
มันก็ยิ่งเราจะได้ออกมาให้ดูกันไงว่าโอเคพี่หลังจากที่เขากล่าวหาเราเขาข้องใจสงสัย
ค่ะ
เราชี้แจงเขาแล้วพี่ๆเขาก็บอกว่าโอเคเคลียร์แล้วอะไรเงี้ยมันก็ได้จบ
อืม ค่ะ
อ่ะให้ปราบฝาก
ครั้งที่แล้วบอกว่ามีผลกระทบเรื่องงานหลังจากเคลียร์ไปดีขึ้นไหมคะ
ดีนะก็
ละครละครอ่ะ
ผมว่าผมก็ดีขึ้นนะก็คือละครบางเรื่องที่ กำลังเตรียมตัวจะเปิดกล้องก็ดำเนินการต่อก็ fitting ถ่ายภาพนิ่งแล้วก็นัดคิวถ่ายก็คือดำเนินการปกติเรียบร้อย
แสดงว่าก่อนหน้านี้มีเบรก
เบรกไปอ่ะ
มีฮะก็มีอยู่บ้างก็มี
อ๋อเบรกเพราะข่าวใช่ไหมคะ
ครับแต่ทีเนี้ย ไอ้เรื่องที่เรารู้และติดต่อมาแล้วเนี่ยเขาดำเนินการต่อ
อืม
แล้วเราได้ทำงานต่อแล้ว แต่ในบางเรื่อง ที่เราก็ยังไม่ได้รับการติดต่อแบบเป็นทางการ
อ่า
แต่ว่าเคยพูดคุยกันไว้ หรือว่ามีคำพูดอะไรที่เคยคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวจะเปิดเรื่องเราก็ไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือยัง เราก็ไม่รู้ว่าเขาดำเนินการยังไงต่ออันนี้เราไม่รู้เพราะว่าเราจะรู้เฉพาะสิ่งที่เขาติดต่อมาแบบเป็นทางการนะครับส่วนในส่วนของอย่างอื่นผมว่า
อืม
ในความรู้สึกผมว่า น่าจะเหมือนกันมั้งเพราะอย่าง ผู้บริหารช่อง8เอ่ยหรือผู้บริหารช่องวันเอ่ยเวลาผมไปเจอเขาบอกไม่มีอะไรก็เคลียร์แล้วนี่เคลียร์ก็เข้าใจแล้ว
ว่าเราเคลียร์
ถามว่าเขารู้กันอยู่แล้วไหมว่าผมเป็นยังไงเขาบอกเขารู้อยู่แล้วเขามั่นใจในตัวผมอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เขารอแค่ว่าทำไมปราบมันไม่พูดสักทีปราบมันควรจะพูดบ้างนะ
อ๋อ
ควรจะพูดอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่า
อ่า
อย่าปล่อยให้คนเขาเข้าใจผิดเพราะว่า
อ๋อ
อย่าลืมนะว่าฐานแฟนละครของพวกเราก็คือชาวบ้านที่เขาไม่รู้เขาเสพแค่ข่าวเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดออกไปบ้างเนี่ยมันน่าจะเป็นผลดีกับเราอะไรเงี้ยซึ่งอย่างที่บอกแหละครับผมก็คิดว่า ผมอาจจะใจเย็นไปนิดนึงแค่นั้นเองแต่ว่ามันก็เลยช้ำมันก็เลยเปียกไปทั้งตัวแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้วเนาะเริ่มแห้ง
อยากให้พี่ปราบช่วยเคลียร์ให้จิกกี้หน่อยค่ะแบบเหมือนบางเพจอ่ะเขาจะบอกว่า
ได้
จิกกี้แบบซ่อนสมบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรนะฮะ
ซ่อนสมบัติซ่อน
จิกกี้ทำไมฮะอ๋อซ่อนสมบัติจิกกี้ซ่อนสมบัติ
ซ่อน
คือเอาง่ายๆในส่วนของตัวผมเอง ถ้าเป็นข้อกล่าวหาเกี่ยวกับตัวเขา ผมว่าให้เขาออกมาเคลียร์ ไม่นานหรอกครับเดี๋ยวเขาคงได้ออกมาเคลียร์ในส่วนของตัวเขาส่วนการซ่อนสมบัติอะไรยังไงหรือไม่ ผมอยู่ตรงเนี้ยเขามาใช้ชีวิตอยู่กับผมเนี่ยปีกว่าเนี่ย สิ่งที่ผมต้องทำอยู่ก็คือผม ก็อย่างที่เห็นนะก็คือ นั่งทำขนมขายช่วยผมในเรื่องรายได้ก็อย่างที่เห็นทำกับข้าวบ้างทำขนมแล้วก็มาดูแลผมมาขับรถให้ผม แล้วก็ ครอบครัวเขาผมก็ดูแลนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันหนักๆสาหัสอยู่แม้แต่ทุกวันนี้เขาอยู่ข้างในไม่ใช่ไม่มีค่า มันก็มีภาระค่าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นภาระที่ข้างนอกที่เขารับผิดชอบอยู่หรือตัวที่เขาอยู่ข้างในเขาช่วยหารายได้อะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น ในส่วนผมตอบในส่วนตัวผมเองผมไม่ตอบแทนเขา ผมอยู่ตรงนี้ผมรู้ว่าเขาไม่มีอะไรเขามีมาแค่ร่างที่มันบอบช้ำแล้วก็สภาพจิตใจที่มันย่ำแย่แต่ผมมีความรู้สึกว่าในช่วงเวลาปีกว่าๆที่อยู่กับผมมาใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ย ผมมั่นใจว่าเขามีความสุขผมให้ความสุขเขาได้แล้วก็ชีวิตผมเองก็ผมก็มีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันเป็นภาวะของผมว่าเป็นกรรมเก่าอ่ะมันน่าจะเป็นกรรมเก่า
แสดงว่า ตอนนี้พี่ปราบก็คือดูแลทางครอบครัวของพี่กี
ใช่
ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ทั้งหมดเลยเพราะว่า สัจจะผมบอกแล้วว่า ผมเชื่อมั่นว่าคนเราอ่ะ ถ้าทำอะไรไม่ได้อย่าพูด ถ้าพูดแล้วต้องทำ เมื่อทำจนสุดความสามารถ ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าทำจนสุดความสามารถจนสุดสายป่านแล้วจะไม่มีใครว่าเราได้เราต้องทำพูดอะไรไว้ต้องทำให้ได้แล้วก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองต้องเคารพตัวเองต้องเคารพคำพูดตัวเอง ถ้าไม่เคารพคำพูดตัวเองไม่ถือสัจจะเป็นสิ่งสำคัญให้กับตัวเองแล้วเนี่ย ผมว่าอยู่ไปมันชีวิตมันก็ไร้ค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า ผมรับปากอะไรไว้เนี่ย คือผมทำก่อนรับปาก ผมต้อง คนเรามันต้องทดสอบก่อนนะว่าตัวเองไหวแค่ไหนทำได้ไหมก่อนที่มันต้องดูกำลังตัวเองก่อนที่จะเข้าไปทำอะไรนะครับในบางเรื่อง อย่างกรณีครอบครัวของเขาเนี่ย ผมไม่สามารถจะดูแลได้อย่างสมัยที่เขาอยู่เป็นครอบครัวกับในอดีตของเขาผมดูแลไม่ได้อย่างนั้นหรอกครับแต่ว่า ผมก็จะดูแลในสุดความสามารถของผมที่ผมทำได้แล้วก็ต้องกลับไปว่า กีเขาก็ไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยมีฐานะเขาผ่านความยากลำบากมาแล้วเหมือนกันเหมือนผมก็ผ่านความยากลำบากมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะใช้ชีวิตกลับมาลำบากแล้วเริ่มต้นจากศูนย์ด้วยกันอีกสักครั้งผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกมันไม่ใช่เรื่องหนักหนาสาหัส
นับวันรอไหมคะที่เขาจะออกมา
รอครับผมรอทุกวันแล้วก็ รอด้วยความหวังแล้วก็ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็เชื่อมั่นว่า พอถึงเวลาคนเรามันมี timing มันมีเวลาอยู่ ซึ่งเราบอกอย่างที่บอกเราไม่มีประสบการณ์ เราไม่รู้ว่าเวลานั้นมันคือเมื่อไหร่ เพราะนั้นเมื่อเวลานั้นมันมาถึงปั๊บเนี่ย เขาก็จะได้พิสูจน์ตัวเอง ผมรอให้เขาแค่พิสูจน์ตัวเองฮะไม่ได้พิสูจน์ตัวเองเพื่อจะไป ลบราค่าฟันกับใคร พิสูจน์ตัวเองเพื่อเขาจะได้ คือมันเหมือนเขาจะได้เริ่มต้นชีวิตของเขาใหม่ แบบภาคภูมิใจไปไหนมาไหน ผมว่าทุกวันนี้ถ้าในทางกฎหมายบ้านเราก็คือเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์เขายังไม่ได้ถูกตัดสินใช่ไหมแต่มันแปลกนิดนึงคือผู้บริสุทธิ์บ้านเราก็คือถ้ายังไม่ดำเนินการตามขั้นตอนแต่กฎหมายยังไม่ได้ตัดสินเนี่ยก็ยังต้องเข้าไปพักอยู่ในนั้น มันทรมานตรงนี้นิดนึงแค่นั้นเอง ครับขอบคุณครับ